Hi lady and gentlemen こんにちはこんにちは 안녕하세요 สวัสดีครับ พบกับช่อง PPAG Official กันอีกแล้วนะครับ กับเกมใหม่เพิ่งออกวันนี้นะครับวันที่ 25 นะครับ เป็นเกม3ก๊กนะครับ New Force นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่แจกเยอะแจกหนักนะครับ แจกอลังการแจกเวอร์วังนะครับ 2,000 โลนะครับ ก็การันตีแน่นอนครับ SSR นะครับ เป็นแนว Idle RPG นะครับ สามารถโหลดได้ในแอปฟ้านะครับ แล้วก็ Play Store ก็น่าจะได้นะครับ มีภาษาไทยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะอ่านภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องนะครับ ก็มีประกอบนะครับ ซึ่งเป็นเกมอิงประวัติศาสตร์จีนนะครับ สามพี่น้องนะครับ เล่าปี่กวนอุยเตียวหุยนะครับ ภาพก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ เป็นแบบออกแนว 3D นะครับ แต่มีกลิ่นอายความเป็น 2D นิดหน่อยนะ
แสงสว่างของข้าเริ่มจากเจ้า
ภาคก็เป็นภาคภาษาไทยนะครับ
แสงสว่างของข้าเริ่มจากเจ้า
เตียวหุยเอ้ยกวนอูตัวนี้ โอ้กวนอูวัยหนุ่ม
พิชิตแผ่นดินไททัน
มีวัยหนุ่มวัยแก่ด้วย มาแล้วครับ
สมัครฟรีหนึ่งครั้ง
โลแรก นี่น่าจะได้ครับบอกลุง SSR โอ้ SSR ก็คือ S นะครับ DLC เหรอ
ข้าเชี่ยวชาญกวาดล้างสนามรบ จะต้องเป็นมือซ้ายขวาของนายท่านได้
ไม่ใช่ผมว่านี้
ทีมแข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อันนี้น่าจะเซตไว้แล้วนะครับ ในตัว SSR
นายท่าน สลับตำแหน่งของข้ากับเล่าปี่ไว้
แต่ผมชอบ กลุ่มวุยนะวุยก็คือกลุ่มของ อะไรนะ โจโฉนะครับ
แสงสว่างของข้าเริ่มจากเจ้า น้ำลุยไฟ
โอ้โห
สลายเป็นฝุ่นในสมรภูมิซะ
ปลดล็อกระบบบอทแล้ว ตอนนี้เรามีผลตอบแทนบอท
รับผลตอบแทนนะครับ เป็นแนวไอดอลอยู่แล้วนะครับ สำหรับคนไม่มีเวลาเล่นนะครับ
เพื่ออัพเลเวล เมื่อเลื่อนขั้นทะลวงลิมิตเลเวลคุณหมด จะปลดล็อกคุณ ทรัพยากรในขณะ
พิชิตอีกนะครับ
อยากอัพ
ฉับไวจริง
ปลดล็อกระบบตำแหน่งแล้ว
สุ่ม
รางวัลภารกิจตำแหน่ง เตรียมภารกิจ
โอ้โห เหมือนเกมเมื่อวานที่ผมลงแล้วของ
ยิ่งใหญ่
อะไรนะ ยูยูฮากุโชนะครับ โอ้โห
มันกล้าแกร่งไร้
เฮ้ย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  โอ้กายร่างอีกครับ โอ้โหกายร่างหุ่นยนต์ โอ้โหวางอลังการ มีกายร่างหุ่นยนต์ด้วย อ๋อกีฬากดไหนครับ สุ่ม นี่ถ้าบอกไม่ใช่ นี่ครับ โอ้ย ตัวนี่SSR มี SSR บวกอีก สุมาอี้กุยแกเตียวเลี้ยว <coughs> กวนอู ตอนแก่ โอ้โห เกิน เดี๋ยวผมรับอันนี้ไปเปิดกาชาก่อน ยังมีไหมไม่มีนะ ตัวอื่นที่เพิ่งอัพนะครับ เพราะว่า ทรัพยากรมีน้อยนะครับเกมแบบนี้ เฮ้ย นี่มาแล้ว หงต้ง เตียนอุยนี่ของ <coughs> มีวุ้ยจบ วุ้ยจบแล้วก็อะไรวะ ลืมแล้ว เฮ้ยเราปี อาบวก งอ เป็นผมก็เตียนอุย เตียนอุยมัน วุ้ย จกกุ้ย ใช่ไหม <coughs> สีแดงก็จะวุ้ย แจกเยอะนะครับ มาเล่นกันนะครับ สนุกครับ แต่เซิร์ฟไม่น่าจะเลือกได้นะครับเขาสุ่มให้เลยนะว่าแล้ว เซิร์ฟที่ 22 ครับ ดูใต้เลเวลเลย <coughs> แล้วปีก็อยากได้อะ มันจะเก่งไหมนะ
ที่ข้าระเบิดพลัง เมื่อนั้นจะเป็นวันตายของพวกเจ้า
โจมตีแถวหน้า โจมตีทั้งทีม ใส่ 70% จากนั้นเข้าสู่สถานะก่อนแอ อุ้ย อันนี้เป็น ของก๊ก เอาวุ้ยก็ได้ครับ เล่าปีก็มีคนเล่นเยอะแล้ว
ต้องคำนึงถึงแผ่นดิน ช่วยเหลือทุกสรรพชีวิต
อ๋อมันเป็นกลายเป็นพรสวรรค์ ฟื้นฟู HP ของ Attack ให้ฝ่ายเราทั้งทีมและเพิ่มลู่ 100% เพิ่มหลีกเลี่ยง 10% โจมตีทั่วไปโจมตีแถวหน้า 40 ฟื้นฟู 40 เป็นของ Attack เล่าปีให้ฝ่ายเราทั้งทีมและเพิ่มลู่ 100% ของเล่าปี เลือกยาก อุ้ยมันต้องคู่ใครแฮงของต้วน
เมื่อนั้นจะเป็นวันตายของพวกเจ้า
บวก defense พรสวรรค์ โจมตีทั่วไป สู่สถานะอ่อนแอต่อเนื่องสถานะอ่อนแอคืออะไรได้รับ damage เพิ่ม 20เอาตัวนี้ก็ได้ครับ <coughs> อะไรนี่ ตึ๊ด แพ็คนะครับ login 8 วัน login วันต่อไปได้เตียวไตเกี้ยว ง้อนเป็นทีมนะ reset ครับเอามัน reset ไม่ได้ reset ต้องเสียเพชรนะครับ แจกอะไรนี่ เฮ้ย skin ใหม่เหรอ <coughs> skin ใครว่าชะ อย่างเท่วุ้นนะ ของกวนอูนะครับ ไม่มีกวนอูอีก <coughs> บรรลัยกันแล้ว <coughs> เป๋าเปิดเลยครับ ตัวอะไรเนี่ย ไปครับ10 โล1 2 3มาดูก่อนเลท3 ดาว 89 4 ดาว 8.5 5 ดาว 2.5 แต่ว่าการันตี5 ดาว ไม่6 ดาวหรือเปล่า การันตี4 ดาว S บวก1 2 3นะครับ ขอเป็นเฮ้ย สีนี้ S บวกครับโอ้กวนอิงพิงไม่อยากได้ อยากได้วุ้ยไม่อยากได้จก เนี่ยอยากรีอยู่นะ <coughs> อ่ะบูต่อดีไหมอ่ะบูให้อีกตาหนึ่งครับว่าตัวละครเราที่ได้ใหม่มาเป็นไง เอาได้กี่ตัวเนี่ย6 ตัวเหรอ เอ้ย อ๋อก็มีอยู่ในอ๋อร่างเด็กเหรอ ไหนดูครับ โอ้โอ้โหอยู่นะ นั่น ไอ้ตาหนึ่งตาหนึ่งนี่กำลังมันเลย
รับรางวัลบทรับป้ายขั้นคนอีกมากมาย
กำลังมันเลย
ป้ายคัดคนสูงวัยสามารถรับสมัคร
ไปเลื่อนขั้นเหรอ ไม่ใช่เลย อะไรนะ รู้แล้วครับ1 2 3ไปครับจงมา ฟ้าแดง ไม่มีอะไรแตกต่างเลย SSR กับ SR
ชาเชี่ยวชาญทำ damage AOE จะช่วย
งอ
เราไปอัพเลเวลกวนอินผิงกันเลย อัพเลเวลกวนอินกวนอินผิงมีพลังแข็งแกร่งพร้อมกับธาตุก้าวไปอีกระดับ
อ๋อ ค้างแล้ว
วันนี้ไม่ใช่อดีตกองทัพของเราส่ง
เข้าใจแล้วจ้า
ต่อไป
เดี๋ยวนะ ผมอัพตัวแอร์ผมตัวหนึ่ง
ระเบิดพลัง เมื่อนั้นจะเป็นวันตายของ
อ๋อไม่พออีก
มีคนที่ไม่เคยได้ยินชื่อ
มันกำเหลงง้อนะทีมแดงนะทีม ไม่อยากเอาง้อว่ะ ผมไม่เอาง้อนะครับ ง้อไปก็แค่นั้น <coughs> พามพาม ส่วนซ้ายบนสูงก็จะแนะนำทีมนะครับว่าเล่นกับทีมไหนกลยุทธ์ไหนดีนะครับ เฮ้ย วุยผมไม่เอ้ยวุยผมไม่มีตัวอันนี้เลยอ่ะ แสดงผมเป็นตัวกากเนี่ย อ้าว damage หมูดันผสมกับ ทีม จูลุ่งอีก <coughs> ก็คลายเครียดดีครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังช่องผมด้วยนะครับ PPAG Official นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับนี้ขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย